ไม่มีอาหารเม็ดให้มันกิน มาเร็วกินเร็ว อ่ะกิน เดี๋ยวรถทับมันนอนดีๆหรอกมามาให้มา กินเร็ว กินเร็วอ่ะ กินดิกินไปดิ นอนนี้รถทับตายนอนเงี้ย รู้เรื่องแล้วมะ อยากตายเหรอ กินไปเลยกินไปอ่ะกินไปเนี่ยกินไป กินไปกินไป มาเร็วมา กินเร็ว อ่ะกินไป อ่ะ กินนี่เร็วมา มานี่มามาใช่ไหม ตัวเมียมามาเร็วมาเร็วเร็วเร็วกิน อ่ะกินซะ ขี้เรื้อนนะให้หายแล้ว ไอ้ตัวนั้นไม่ยอมกิน ไอ้หนู ไอ้ไอ้ มันกินน้ำเร็ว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  กินน้ำเร็วเร็วเร็ว อ่ะ ตาก็ไม่ดีอ่ะกินหน่อยกินหน่อยหัวก็เน่าด้วยนะกินเข้าไปลูก กินซะเก่งมากอืม โอ้หมาใครวะเนี่ย อืมเดี๋ยวเอา นาโนสเปรย์ฉีดให้ นาโนสเปรย์อยู่ไหนอยู่ มานี่มาเร็วเร็วมามาเร็วมา โอ้ย รถอย่าไหลนะเว้ย สองร้อยสี่สิบห้าบาทแต่เราซื้อไม่ถึงเนี่ยเอาเปิดไม่ได้เร็วจะรีบเปิดอยู่เนี่ย ฉีดสเปรย์ให้ลุงนะ ฉีดสเปรย์ให้นะนี่นาโนสเปรย์ ถ้าได้แค่นี้เลยนะ โอ้ราคาเต็มก็ขนาดนี้เราซื้ออะไรวะร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท ฮ่า ฮ่า ไปต่อได้